สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ยายพรจะพามาเที่ยววัดสันติกาวาสนะคะยายพรจะพาเข้ามาโซนที่เป็นข้างในนะคะ ข้างในวัดที่เป็นมุมสงบมากค่ะ จะ มีถาวรวัตถุนะคะ ตอนนี้ยายพรอยู่ที่ หอ อะไรคะเดี๋ยวเข้าไปอ่านใกล้ๆค่ะ หอไตรค่ะ ตอนนี้ยายพรพามาอยู่ที่หอไตรกมโลนะคะอนุสรณ์100 ปีชาตการหลวงปู่บุญจันทร์กมโลค่ะ สร้างเมื่อ 14 กันยายน 2559 นะคะ สิ้นงบประมาณไป เท่าไหร่คะเนี่ย หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสน2,372,088 บาทนะคะ เพื่อนๆค่ะ นี่คืออนุสรณ์ หอไตรกมโลนะคะ อนุสรณ์100 ปีชาตการของหลวงปู่บุญจันทร์นะคะ เราอยู่ที่ตรงนี้ก่อนนะคะ ยายพรพาเพื่อนๆมาดู ค่ะ เป็นหอไตรค่ะเก็บพวก ค่ะ เก็บพวกไตรพระเก็บพวกไตรเก็บพวกพระไตรปิฎกพวกหนังสือธรรมะ พวกซีดี พวกวิดีโอที่เป็นธรรมะนะคะ เป็นพระธรรมคำสอนของ องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็ขององค์หลวงปู่บุญจันทร์แล้วก็ เยอะๆมากๆเลยค่ะ ก็หลายๆ พระอรหันต์นะคะ ที่เก็บไว้เป็นพระธรรมคำสั่งสอนที่เก็บไว้ตรงนี้นะคะ เป็นหนังสือธรรมะเป็นอะไรที่เก็บที่หอไตรนี่นะคะ